สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคน พ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเฒ่า
เอ้ย
ขอโทษ ขอโทษ บ่แม่น จักแล้วเห็นแต่เพิ่นกินแบบนี้นะ
บ่แม่น เออ อันนี้
บ่าวเฒ่าเรากินแบบนี้นะ
เจ้านี่ของปราบกับเม่นใดมา เม่นใดบ่ดีก็เว้นไว้ทุกคน
ขอโทษเด้อครับ ขอยืมชื่อหน่อยเด้อ ตลกเฮฮา พ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำตรงชาแนล กับอ้ายชายเพิ่นมายาม
สวัสดีครับ ฮ่องปงครับผม มาอีกแล้ว
สวัสดีครับ อีแอบแซบครับผม
ฮะ
อีแอบแซบครับ
อี
อีครับ
อีแอบแซบโอ้
แม่น
นี่ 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 ฝากติดตามช่องอ้ายชายทั้งสองคนนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องอีแอบแซบกับ
ฮ่องปง
ฮ่องปง เปลี่ยนใหม่ซะ
เป็นหยัง
เป็นหยังครับ
ฮะ
ชื่อหยัง
ฮ่องตง
หำ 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 หำปง
หำปง
เรียนอยู่ครับ
เอ้า แนะนำตัวแม่
สวัสดีครับ ผมปุ้ยเจบี 104 ชาแนลครับ
ฮะ นึกว่าอาจารย์ออดบ่แม่น
บ่แม่น ก๊อปปี้ ก๊อปปี้
คือกัน อาจารย์ออดก๊อปปี้ มื้อนี้อาจารย์ออดน็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับ
เอามื้อนี้มีหยัง
อู้ นี่ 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 มื้อนี้เฮามี
นาพวง
เป็นไงพี่น้อง
เฮ้ย เนื้อพวง
โอ้ สุดยอดเลย เอา จุ จุ พี่น้อง เอา มื้อนี้สิมาลาบเลียดสู่กินพี่น้อง เห็นพี่น้อง
นี่ พี่น้อง นี่ นี่
เอาเลย
ของแท้
ลาบ
เอานะบ่าเนี่ย
เอา
จวดจวด
ก่อนอื่น
ก่อนอื่น
เอาไง
เอ้ย
เอา โอ้ย ผมขอก่อนเถอะ
อยากสิบอก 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 คุยคนครัว
เอาเลยครับ
หายคาวแท้ๆ มื้อนี้
เอาอยู่บ่อ้าย เอ้า มันต้องอันนี้ตัว
โว้
แจก โอ้ย
นี่แหละ นี่แหละก็เอิ้นของแท้ครับ
โซดา โซดา เออ
คนครัว
เฮ้ย แจกข้าวเนาะ
เอาขัวใส่เข้าไป
หวานปานน้ำเนาะ
ว่าอยู่บ่
โอ้ ผมต้องนักๆ อีกจักหน่อยนะครับ
เอา ไม่ได้กินแล้วหมดแล้ว
ป้าติตัว
โอ้ย เดี๋ยวผมขอโทษนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป๊กแทนก็ได้
จวดดีว่ะ
อี เอามาให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่น
เดี๋ยว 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 เท่ เท่ เท่
นี่ก็จะจับให้
โอ้ จับ จับ เอา โอ้ย หูหงอไหม
นี่พี่น้อง
หายคาวแท้ๆ ครับพี่น้อง
พี่น้อง อันนี้เลือด
มันหลาย
ยังบ่ทันได้ใส่เลือด
เอาบ่
อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เอา ให้มันแซ่บจนยางเด้าไปโลด
ร้านบ่พอแล้วผมมันยังร้านต่อไปอีกครับ อีกผงนัวเข้าไป
นี่เด้อ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร 104 เด้ออ้าย
ขอบคุณหลายๆ ครับ
นี่แหละ
ต้อนรับ
ว้าย ขมติดปากเลยตั้ม โอ้ย ขมจนยางเด้าคือปัญญาอูมามิตุน
เขาว่าขมตายเบาเรื่องซะแบบ
เออ
บ่ต้องวันหลายเลยครับเนาะ
ซีน
ธรรมดาครับ ใหม่ๆ ของสดกับแมงวัน
จับกินเลยไปยังไง
กันแม่นพอยังออดอยู่แล้วจับสีแล้วเด้
อันนี้ โอ้ ฮะ
สาวน้อยตกน้ำ
ใส่ โอ้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังพี่น้อง
ยังฝูงบินตามความ
โอ้ย
โอ้ มันอยากกินน้ำ
เอา คือว่าไอ้ยำรสคือสิแซ่บวะ
มันบ่ทันไข่ บ่ทันหอดยำไข่ เดี๋ยวบ่ทันแล้ว ใส่เลือดให้พี่น้องมึง
พี่น้อง ใส่ให้สดๆ นี่ ปรุงให้สดๆ ดูให้เบิ่งสดๆ เลยพี่น้อง
จวด จวด นี่ ดำเลย
เอาเงินเลยบ่ครับ
เอาของสั้นแล้ว
โอ้พี่น้อง
อย่ามาหลอกกับคนครัวบอกแล้วโอ้ยข้าวพี่น้องข้าว
ข้าวเดียวเบิด
ข้าว
ข้าวเดียวเบิดบ่ครับ
นี่ข้าวพวกว่าข้าว
ยังลอยพกแม่อยู่
เรียกว่าเบิด
ตายเอ้า
คนแบบสูตรยโสแม่ตั้มเฮียตั้มแนมยโสกับคนจังซี่ครับนั่นคนข้าวหนึงเคาะหมอคนข้าวหนึงเคาะหมอไหม
เอาละเพิ่นทากิน
โอ้ติซิมซะกัน
ให้เพิ่นซิมเบิ่ง
ท่านได้ใส่น้ำปลาด้วยนี่ท่านได้ใส่เกลือได้แล้วฮะเลือด
เอามือซีมก็สิเข้มหมดละมั้ง
ขออยากกินนะครับเด้อ
ซิมเบิ่งนะ
ขออนุญาตครับซิม
ขาดยัง
แบบนี้ครับ
โอเคครับโอเคแต่ว่ามันก็นัวอยู่
เป็นไง
นัวน้ำปลาวะเกลือวะ
น้ำปลานิดนึงครับ
เอาน้ำปลาสักนิดนึงครับมีบ่น้ำปลา
เพราะว่ามีผมย่านเขาเจ้าอัน
มานี่นิดนึงเดี๋ยวผมใส่
ต้องให้นัวลึก
นี่นะเฮียตั้มนะเอาละ
อันนี้ซิมซื้อๆครับ
ๆนัวลึก
เอาใส่น้ำตาลด้วยวะ
มาเขาใส่น้ำตาลปี๊บแล้ว
เอาเทมาเทมาพี่น้องในเบิ่งโอ้
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวเทเพิ่นเห็นติล่ะโอ้
โอ้
ของดากใส่เจ้าของตัวเนาะเออ
น้ำหนึ่งถึงเศร้าวายหนีแม่สัว
ๆ
วาย
จกตากันละบาดเนี่ย
โอ้พี่น้อง
ว้า
ควรเอาเผา
พี่น้อง
ข้าหมอไว้เจ้าก่อน
กินทีละครับเอา
เอามาเอามาตัวนั้น
อันไหน
หวานจ่อยๆเลย
ตรวจนะครับเด้อมานี่
อาหารเล็กน้อยเอาขออนุญาตรับประทานเด้อพี่น้องบาทนี่เว้ย
อุ้ยกินเด้อครับเด้อมาเบิ่ง
อ่ะ
อันนี้ของเด็กหน่อยเด้อครับ มากินเดียบใจประสู
มาเด้อพี่น้องแซ่บน้ำกันครับโบจะเป็นส่องเฮียตั้มหำตรงชาแนลไอฮองปงชาแนลอีแอบแซบชาแนล
เนี่ยแอบแซ่บ
ปุ้ยเจบี้ Channel
โอ้ของแท้
แอบแซบย้อนหลัง
งับมางับมา
นี่มาครับนี่มา
ถึงอยู่ครับ
บ้านเฮาเขาว่าหยังก็เขาว่าผักกาดหิน
คำใหญ่ๆเขาว่านี่พี่น้องโอ้ยนี่ครับ
คนละเทียเด้อคนละเทีย
คนเด็ดไปซิม
เออคนละเทียคนละเทียพื้นที่มันแคบเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัย
ว้าวแซ่บ
ตกใจเบิด
อู้ขนาดไปซิมเลย
สดให้พี่ให้น้องคนเบิ่ง
ไม่
เอาเลยครับสดเลยครับจะได้สอนให้เพื่อนนะครับ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
สอนให้มันนะ
น้ำรองก้อนว่าเอ้ย
งับมางับมาไอ้
บ่ต้องย่าน
นะครับ
บ่ต้องย่านว่าเขาจะว่าเขาเป็นปอบ
นี่แหละของแท้ครับ
ขมบ่พอเด้อเนี่ยขาดขมเนี่ย
หวานจ่อยเลย
อื้อหือสุดยอด
ถือผักกาดหินพี่น้อง
แซ่บของแท้มาเลย
ใส่เผ็ดอีกบ่
พอแล้วครับพอแล้วดีแล้ว
บอกแล้วยายลาดเป็นผู้เสพ
เนี่ย
บุ้ย ตับบ่แข็ง ตับบ่แข็ง มันบ่แข็งง่ายๆ
เอา
อันนี้ดำเลยพี่น้อง
อันรู้สึกว่ามันสิล่องคอเรื่อย
กินน้ำละ น้ำมะนะ เอ้า
น้ำยังก็
ขออนุญาตซดเลือดนะครับเด้อ ให้ซดน้ำบ่
เอา ไอ้ โอ้ย เอา
โอ้ เอาเถอะนะ เดี๋ยวนะ ผมซดครับ
โหดนะครับ โอ้ แซ่บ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 
แมงวันนี่ก็เป็นตะหมกแซ่บเว้ย
ออมเด้อ เป็นว่าไม่สม
เอา คนผู้เอาซ้ำนี่แหละ
เรียดบาปเด้อ
แห้งครับมื้อนี้ โอ้ย เฮียตั้มเราต้อนรับบักอย่างดีครับพี่น้อง แซ่บเลย
มื้อนี้แก้ตัวมื้อนี้ติ มื้อนี้แก้
สดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ผมบ่เอาดิบเด้ แต่ว่าเจ้าอยากเจ้าก็สดเต็มที่เลย
นี่ครับ โอ้ย ลองคอจังหน่อยนะครับ นี่เอาของแท้ โอ้ย อย่าเพิ่งล้นนะ อย่าเพิ่งล้นนะ หวาน
<laughs>
หวาน หวาน
เป็นไหน เป็นไหน
เจ้าครับ นี่
มาเด้อพี่น้องแซ่บนำกันครับ กระตุ้ม
เชฟนี่ถือว่าผ่านครับ
ผ่านบ่ครับ
ผ่านครับ
อันนี้เด้ อันนี้เด้ อันนี้อีหยังนี่
สีซอยจุ อุ้ย ลืมคนแจ่ว
เอาแจ่วใส่ด้วยครับ แม่นบ่
เอาแม่ คนแม่ ยังทันอยู่
เดี๋ยวได้จัดให้ ถ้ามึงแจ่วหลาเด้อมึงเด้อ
น้องพวกคนให้เพิ่นเห็นเว้ย
เนื้อกับแมงวันนี่ของคู่กัน
เอาเลย
กินมันสิมาอย่างนี้นะ
ของสดนะครับ มันจะมา แต่ว่าผมขออนุญาตเลย ผมกินดิบเลย
เพียสดๆ
บ่กินดิบ บ่แม่นกินดิบ
ผมบ่กินดิบเลย ผมขออนุญาตเลย เพราะว่าบักห่านี่ขี้ไล่เลือกกินแท้ ว่ากันบ่ได้เนาะครับ การกิน
มักไผมักมันเนาะครับ
ครับ แต่ผมกินได้ ผมกินฮอดยางในรถพุ่นน่ะ
จงเสาไฟฟ้าเด้อ
ตะกี้กินอยู่ แบบกินแล้วแบบท้องบ่ดี เห็นเจ้ากินได้ก็แซ่บแล้ว
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ เนี่ยมาต้อนรับบักอย่างดี อาหารแซ่บกว่า
แต่ผมกินตัวนี้
สดเอาอ้าย สมอยากเนี่ย ปานนั้นว่าอยากกินลาบ
โอ้ย ขออนุญาตอีกจักเทื่อนะสัน
บัดหลาย
ทำยังไงเนี่ยนะสัน โอ้
อันนี้ก็เลือดไหลบัดหา
นี่นะ ของแซ่บ
แซ่บของ
โอ้นะครับ
ผู้ใดจ่อฝาน้ำปลา
ใกล้ๆ ไม้เนี่ยมันสิดังจอดแบบ อุ้ย ว่าเราอยาก
อ่ะ บ่ได้ขายตีกันเด้ ปาดเนื้อนี่จุ
มันบ่มีไอ้เสียง อู้ เอานั่นละครับ ใหญ่นี่ไอ้แก้ว
โอ้ จะสิว่าเบิด
เนี่ย ตับหวาน
อยากเข้าว่าวะ
เอ้า
บ่มีไผว่า
บ่มีไผว่า เอาแนวแซ่บ
ขออนุญาตพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยให้บ่ได้
พี่น้อง
แต่ว่าผมบ่ทันได้ซีมเลยเจ้า
เออ ตับเด้อ คนซีมบ่
เอาเลย เอาเลย แซ่บ จะได้ก็แซ่บครับ
มื้อนี้ผมยกให้เป็นของหมู่เจ้าเลย
ชูรสบ่แม่นฮอด 20 บาทนี่เบิด
เป็นนะครับ
ผมบ่สู้ได้นี่
อย่าว่าผมเป็นปอบนะ
นี่ร่องนี่น้ำนี่
ปลาขี้ริ้ว
นะ ปลาขี้ริ้วป่ะ โอ้ย
สินนี้แม่ด้วย
บ่ต้องหั่นนี่ยากนะครับ ขออนุญาต
มาใกล้ๆเด้อ
จะเข้า โอ้ ขออนุญาตครับ
อันนี้พระเอกเกาหลีขออนุญาตซอยครับ
มันหลายฮะ
โอ้ เอามาเลย
บ่หยาบเลยครับ ของแท้ของเราเนี่ย เรากะสด
เอาได้บ่เนี่ย
แรงมันหานะครับเด้อ แรงมันหา
ว้าว
ต้องเอานี้พวกนี้
จุกะแซ่บ
เอาจุน้ำเนี่ย เอาอันสุกไปจุ
โพดโพดกี่เพียแท้
เนื้อดีๆ เอาพริกมาใส่ด้วยครับว่า
แต่ว่ามันหอมนะ ต้มสุกแล้วพี่น้อง ถูกลัก ถูก เขาเอิ้นหยัง ถูก สุข เออ สุขอารักษ์อนามัยนั่นละ เออ ใส่จักรยานแล้วก็เราส้มพร้อม คลิปนี้
สายโหด ต้องเจอสายโหดครับ สดไปเบิ่งมั้ง
เพิ่นสดแล้วเบิ่งเพิ่นกิน
มึง มึง มึง
ได้
มึงไอ้ เออ มึงไอ้ของเขา
เดี๋ยวปอบ ปอบ ปอบมาได้ปอบ
ว้า